พนักงานคือทรัพยากรอันมีค่าขององค์กรในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เราได้เห็นหลายๆบริษัทหลายๆร้านค้าร้านอาหารหรือโรงงานต่างๆเร่งหามาตรการช่วยเหลือเพื่อปกป้องพนักงานของตนเองอย่างดีที่สุดและหนึ่งในนั้นคือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF พนักงานฝ่ายผลิตเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่สุดในการทำให้ธุรกิจยังคงขับเคลื่อนไปได้ และช่วยสร้างความมั่นคงทางอาหารผลิตอาหารคุณภาพที่สดสะอาดปลอดภัยให้กับประเทศชาติในภาวะวิกฤตเช่นนี้ในฐานะผู้ผลิตอาหารนะครับเราอยากให้คนไทยได้อิ่มท้องถึงจะยากจะลาบากอย่างไรก็ตามแต่ต่อให้สถานการณ์การระบาดจะแย่ขนาดไหนก็ต้องอิ่มท้องไว้ก่อนตั้งใจดีที่สุดในเรื่องนี้ก็คือการทำให้อาหารเนี่ยปลอดเชื้อปลอดภัยพนักงานจิตอาสาในโรงงานทุกคน ทุ่มเทยอย่างยิ่งยินนอนอยู่ที่โรงงานทําระบบซีนบับเบิลเพื่อให้โรงงานของเราเนี่ยปลอดภัยสามารถผลิตอาหารทุกกล่องออกมาได้อย่างมีคุณภาพและปลอดภัยที่สุดเรื่องของเมนูเราคิดว่าเราทําเหมือนกับการที่เราทําอาหารให้คนที่บ้านได้รับประทานด้วยกันเป็นอาหารที่มีคุณค่าที่ดีคํากล่าวของซีอคุณประสิทธิ์บุญดวงประเศรศสริฐสะท้อนถึงการตระหนักในคุณค่าของพนักงานอย่างชัดเจนและเป็นที่มาของแนวคิดพนักงานคือฮีโร่ เมื่อฮีโร่ทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อประชาชนและบริษัท CPF จึงตอบแทนความเสียสละด้วยมาตราการ c s ประกอบด้วย Save, Seal, Strong และ Stay เพื่อสร้างความอุ่นใจให้แก่พนักงานทุกคน Save เราได้จัดสรรวัคซีนซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของพนักงานให้แก่แรงงานชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยจะทยอยฉีดให้ครบ100%รวมถึงวัคซีนที่รัฐบาลจัดให้ผู้ประกันตนขณะเดียวกันได้เตรียมอุปกรณ์ตรวจคัดกรองโรคเบื้องตน้นมากกว่าแสนชุดสำหรับพนักงานกลุ่มเสี่ยงตลาดจนนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ช่องทางเช็คอินสำหรับพนักงาน C เช็คอินและของคนงาน W เช็คอินเพื่อให้ทุกคนเก็บข้อมูลไทม์ไลน์ของตนเองและบริษัทสามารถติดตามดูแลพนักงานได้อย่างใกล้ชิดซิ เรามีมาตรการ Bubble and s e a ซเพื่อลดโอกาสการติดเชื้อโดยจัดพื้นที่ในโรงงานหรือหอพักให้พนักงานลายผลิตดูแลคนเป็นอยู่อาหารการกินตลอดจนรถรับส่งในการเดินทางระหว่างที่พักและโรงงานเพื่อป้องกันการติดเชื้อจากภายนอกจึงมั่นใจได้ว่านอกจากจะปลอดภัยสูงสุดทั้งพนักงานและคนงานยังมีไรายได้เลี้ยงครอบครัวได้อย่างต่อเนื่อง strong หากพนักงานหรือคนงานติดเชื้อ เราเตรียมความพร้อมการเข้าถึงการรักษาให้พนักงานอย่างเต็มที่ทั้งการสร้างโรงพยาบาลสนาม c p f หนองจอกและสระบุรีการทำ MOU กับโรงพยาบาลปิยเวศและบางประกอเก,ก้ารองรับผู้ป่วยสีเขียวเหลืองและแดงตลอดจนจัดเตรียมยาและสมุนไพรสำหรับรักษาพนักงานและครอบครัวภายใต้การกำกับดูแลของทีมแพทย์ตามมาตรการกระทรวงสาธารณาสุขอย่างใกล้ชิดสเต เหนือจากการประกาศนโยบายไม่เลิกจ้างแล้วเพื่อให้พนักงานอุ่นใจบริษัทยังดูแลช่วยเหลือพนักงานและครอบครัวอีกหลายมาตรการเช่นค่าเล่าเรียนบุตรเงินกู้ยืมฉุกเฉินหรือการส่งอาหารพร้อมทานในโครงการ CPF ส่งอาหารจ่าใจร่วมต้านภายัยโควิด -19 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนกรณีคนในครอบครัวคู่สมรสและบุตรได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้าง ซึ่งปัจจุบันมีพนักงานมากกว่า2,300ครอบครัวได้รับความช่วยเหลือจากเราขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ร่วมกันทุ่มเทจิตใจนะครับพลังแรงงานทั้งหลายนะครับในการทำเรื่องดีๆร่วมกันในการร่วมกันฟันฝ่าอุปสรรคโควิดนะครับในครั้งนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณครับทั้งหมดนี้เพื่อแทนคำขอบคุณฮีโร่ทุกท่านที่ปฏิบัติงานในสถานการณ์เช่นนี้และตอบแทนทุกความเสียสละ เื่อรวมสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประเทศไทยขอให้มั่นใจว่าครอบครัว CPF ไม่เคยทิ้งกันเราจะผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปได้วยกัน